Armed Dragon Thunder Level 10 สามารถทำลายการ์ดทุกใบบน field ได้ turn ละครั้ง ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีพลังโจมตี 10,000 เป็นต้นไป เป็นหมื่นเลยเหรอพี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ก็จะเป็น Armed Dragon นะครับ Armed Dragon เนี่ยผมกะไว้อยู่แล้วว่าตอนที่ทำคลิปมังกรเพลิงดำโฮรุสไปต้องมีคนนึกถึงเจ้านี่นะครับแล้วผมก็เตรียมไว้แล้วเหมือนกันนะครับว่าจะทำให้ซึ่งที่ต้องเตรียมนานหน่อยเพราะว่า Armed Dragon มันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเทียบกับมังกรเพลิงดำโฮรุสที่มาในยุคใกล้ๆกันตอนนั้นนะซึ่งโฮรุสมีแค่กี่ใบเองตอนนั้น 4 5 6 ใบเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าของ Armed Dragon ที่ผมคัดมาในคลิปนี้นะมีถึง 16 ใบด้วยกันครับผมถือว่าเยอะนะครับแล้วก็เอฟเฟกก็น่าสนใจเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นก็อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์กันด้วยแล้วกันเนาะซึ่ง Armed Dragon ที่ผมคัดมาก็จะเป็นซีรีส์เลเวลของมันตามปกติเลยนะครับ1ชุดแล้วก็จะเป็น Armed Dragon Thunder อีก1ชุดแล้วก็จะเป็นพวก Armed Dragon เรียกว่าไม่ใช่ Monster Level นะครับก็เป็น Monster ปกติทั่วไปอะไรอย่างนี้รวมๆแล้วก็16ตัวอย่างที่ผมบอกไปครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Armed Dragon มังกรติดเกราะมังกรติดอาวุธพวกนี้มันจะแข็งแกร่งขนาดไหนครับเริ่มจากตัวแรกเลยก็ต้องเป็น Armed Dragon Level 3ครับ Armed Dragon Level 3นะครับผมเป็น Monster Effect ธาตุลมเผ่ามังกร Level 3 พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 900 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันอยู่บน field ของเราเนี่ยในช่วง Standby Phase ของเราเราสามารถที่จะเลือก Armed Dragon Level 5 จากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ครับเป็นไงเงื่อนไขการอัพเลเวลง่ายๆนะครับสำหรับเจ้า Armed Dragon Level 3 คือจะไม่เหมือนกับตัว Horus เนาะที่ต้องตีมอนสเตอร์ตายก่อนแล้วค่อย level up นะครับไอตัวนี้ค่อนข้างจะอัพเลเวลง่ายแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าพลังโจมตีของมันเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะไม่น่าจะตีมอนสเตอร์ตัวไหนตายได้ง่ายๆว่างั้นเถอะตัวต่อไปนะครับผม Armed Dragon Level 5 ครับ Armed Dragon Level 5 เป็น Monster Effect ธาตุลมเผ่ามังกร Level 5 พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,700 ครับผมการ์ดใบนี้นะครับผมจะมีเอฟเฟกต์อยู่ 2 อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่ 1 คือเราสามารถที่จะทิ้งการ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่บนมือของเรา 1 ใบแล้วก็ให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีต่ำกว่ามอนสเตอร์ที่เราทิ้งไปจากบนมือแล้วก็ให้ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราทิ้งบูอายจากบนมืออย่างเงี้ยก็ทำลายมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีต่ำกว่า 3,000 ได้ทันทีเลยครับแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันสามารถทำลายมอนสเตอร์จากการต่อสู้ได้ในช่วง End Phase นั้นเราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้ส่งลงสุสานไปแล้วก็อัญเชิญ Armed Dragon Level 7 จากบนมือหรือจากใน deck ลงมาแบบพิเศษได้ 1 ตัวครับคือเอฟเฟกต์ทิ้งการ์ดบนมือแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์นี่ผมบอกเลยว่าทีเด็ดของ Armed Dragon มากนะครับมันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูของ Armed Dragon Level 7 กันดีกว่าครับ Level 7 เป็น Monster Effect ธาตุลมเผ่ามังกร Level 7 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับผมการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับผมมันจะต้องถูกอัญเชิญด้วยเอฟเฟกต์ของ Armed Dragon Level 5 ลงมาเท่านั้นครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือเราสามารถทิ้งการ์ดมอนสเตอร์จากบนมือได้1ใบ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายที่มีพลังโจมตีต่ำกว่ามอนสเตอร์ที่เราทิ้งไปนะครับแม่งยังโหดอ่ะเมื่อกี้ทำลายแค่ตัวเดียวคราวนี้ทำลายทุกตัวเลยที่พลังต่ำกว่า ทีนี้ตัวต่อไปก็จะเป็น Armed Dragon Level 10 นะครับ Armed Dragon Level 10 เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่ามังกร Level 10 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้ก็ไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้ เราจะอัญเชิญมันลงมาได้ก็ต่อเมื่อเรา release การ์ดมอนสเตอร์ Armed Dragon Level 7 จากบน field ลงไปเท่านั้นครับ หลังจากที่เรา release เสร็จปุ๊บเราก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาแบบพิเศษได้นะครับ โดยที่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็คือการทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบเช่นกันครับ แต่ว่าอันนี้เขาบอกเลยว่าเป็นการ์ด 1 ใบบนมือนะครับ ไม่จำกัดว่าเป็นมอนสเตอร์การ์ดแล้ว เพราะว่าเมื่อเราทิ้งการ์ดเสร็จปุ๊บให้เราทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายที่หงายหน้าทุกตัวครับ คืออันนี้โหดสุดแล้วนะครับผมสำหรับ Armed Dragon Level 10 นะ ผมมองว่าด้วยเอฟเฟกต์โหดของมันแบบนี้แหละครับผม status ของมันก็เลยไม่โดดจากของ Level 7 มากนะครับ Level 10 แต่ว่าพลังโจมตีอยู่ที่เพียง 3,000 เท่านั้นเอง แต่ก็เหมาะแล้วครับที่จะเอามาทิ้งการ์ดบนมือแล้วก็ถล่ม life point อีกฝ่ายหนึ่งได้ทันที ทีนี้เซตต่อไปนะครับผมจะเป็น Armed Dragon Thunder กันบ้างนะครับ Armed Dragon Thunder ตัวแรกก็จะเป็น Armed Dragon Thunder Level 3 ครับ Armed Dragon Thunder Level 3 นะครับเป็น Monster Effect ธาตุลมเผ่ามังกร Level 3 พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 900 ครับ การ์ดใบนี้นะครับเมื่อมันอยู่บน field มันจะถือว่าเป็น Armed Dragon Level 3 นะครับอยู่บน field แล้วก็อยู่ในสุสานด้วยนะครับเป็น Armed Dragon Level 3 แล้วก็เอฟเฟกมี 2 อย่างครับเอฟเฟกที่ 1 คือเราสามารถส่งการ์ดมอนสเตอร์จากบนมือลงไปสุสาน หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกมอนสเตอร์ Armed Dragon Level 5 ลงไปจากใน deck จากบนมือ หลังจากนั้นอัญเชิญ Armed Dragon ตัวนั้นลงมาแบบพิเศษครับผม มันเขียนว่า Monster Armed Dragon หมายความว่าตัวของ Armed Dragon Level 5 ก็ได้ หรือจะเป็นตัวของ Armed Dragon Thunder Level 5 ก็ได้เช่นกันครับ ส่วนเอฟเฟกต์อีกอันนึงของมัน ถ้าตอนที่เราทิ้งการ์ดมอนสเตอร์จากบนมือไปเพื่อใช้เอฟเฟกต์เมื่อครู่นี้นะครับผม การ์ดที่เราทิ้งถ้าเกิดว่าเป็นมอนสเตอร์เผ่ามังกรนั้น เราสามารถหยิบการ์ดจาก deck ได้เพิ่ม 1 ใบครับ ตัวต่อไปจะเป็น Armed Dragon Thunder Level 5 ครับผม Armed Dragon Thunder Level 5 ก็เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่ามังกร Level 5 พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,700 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมก็จะเหมือนกันเลยครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่บน field หรือในสุสาน มันจะมีชื่อเป็น Armed Dragon Level 5 ครับ และเอฟเฟกก็เช่นกันนะ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งการ์ดมอนสเตอร์จากบนมือไป เราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Armed Dragon Level 7 จากใน deck หรือจากบนมือลงมาได้แบบพิเศษครับผม เป็นการอัพเลเวลข้ามจากใน deck อีกแล้วนะ แล้วก็เอฟเฟกต์อันนึงของมันก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดที่เราทิ้งไปเพื่อใช้เอฟเฟกต์เมื่อครู่นี้นะครับเป็นมอนสเตอร์เผ่ามังกร เราสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์เผ่ามังกรธาตุลมเลเวล 5 ขึ้นไปจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับ ต่อไปก็จะเป็น Armed Dragon Thunder Level 7 แล้วนะครับผม Armed Dragon Thunder Level 7 เป็น Monster Effect ธาตุลมเผ่ามังกร Level 7 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันอยู่บน field หรืออยู่ในสุสานมันจะถือว่าเป็น Armed Dragon Level 7 ครับเอฟเฟกของมันก็คือว่าเราสามารถทิ้งการ์ดมอนสเตอร์1ใบที่อยู่บนมือ หลังจากนั้นให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ Armed Dragon Level 10 ลงไป อัญเชิญจากใน deck และอัญเชิญจากบนมือได้เป็นกรณีพิเศษครับผม นี่ก็เป็นการอัพเลเวลที่ง่ายอีกแล้วนะครับ แต่ก็ว่าไปนะ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการอัญเชิญเลเวล10 ก็อัญเชิญพวกเลเวล7เลเวล5ลงมาได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเอฟเฟกเมื่อกี้นะครับเราทิ้งการ์ดมอนสเตอร์เพื่อใช้เอฟเฟกของการ์ดใบนั้น เราสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ Armed Dragon จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ 1 ใบครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น Armed Dragon Thunder Level 10 นะครับ Armed Dragon Thunder Level 10 นะครับผมเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุลมเผ่ามังกรเลเวล10 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,000 ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีเขียนระบุนะว่าต้องให้ใช้ Armed Dragon อัญเชิญมาเท่านั้นนะครับ น่าจะบูชายัญแบบปกติลงมาได้ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ตัวนี้นะครับถูกอัญเชิญมาด้วยเอฟเฟกของมอนสเตอร์ Armed Dragon เนี่ยเอฟเฟกที่ตัว Armed Dragon Thunder Level 10 จะได้รับนะครับผมจะมีทั้งหมด 5 อย่าง แต่ทั้งนี้จะต้องขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของมันครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าแต่ละขั้นแต่ละขั้นพลังโจมตีจะส่งผลต่อเอฟเฟกของมันยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีพลังโจมตีตั้งแต่ 1 ขึ้นไปนะครับผมการ์ดใบนี้จะมีชื่อเป็น Armed Dragon Level 10 และต่อมานะครับถ้าเกิดว่ามันมีพลังโจมตี 10 ขึ้นไป มันจะไม่สามารถถูกเปลี่ยนการควบคุมได้ มาถึงตรงนี้ก็อาจจะตลกตลกกับตัวเลขหน่อยนะครับว่าพลังโจมตี 1 ขึ้นไป 10 ขึ้นไปอย่างนี้มันสามารถใช้ได้ด้วยหรือผมว่าเขาเขียนมาให้แบบเป็นเอฟเฟกต์ basic basic เพราะว่าพลังโจมตีระดับนี้ส่วนใหญ่มันมาไม่ค่อยถึงครับผมส่วนใหญ่มันไปเป็นศูนย์เลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นศูนย์เลยปุ๊บเท่ากับว่า Armed Dragon Thunder Level 10 ก็อาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลยว่างั้นนะ ทีนี้เนี่ยมาถึงหลักร้อยกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีพลังโจมตีตั้งแต่ 100 ขึ้นไป มันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับ ส่วนเอฟเฟกต่อมานะครับผมเอฟเฟกที่ 4 ก็คือถ้ามันมีพลังโจมตี 1,000 ขึ้นไป ใน turn ของอีกฝ่ายนะครับผม turn ละครั้งเราสามารถที่จะทิ้งการ์ด1ใบลงสุสานไป หลังจากนั้นให้เราเลือกการ์ดที่อยู่บน field 1ใบนะครับแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้ง จากนั้นตัวของ Armed Dragon Thunder Level 10 จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 point ครับและเอฟเฟกต่อมานะครับผมเอฟเฟกขั้นสุดยอดเอฟเฟกสุดโหดของ Armed Dragon Thunder Level 10 เลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามันมีพลังโจมตีตั้งแต่ 10,000 ขึ้นไป turn ละครั้งเราสามารถทำลายการ์ดทุกใบที่อยู่บน field ครับยกเว้นตัวของมันเอง คือการที่จะมาถึงขั้นนี้ได้ก็ต้องบอกว่าต้องปั๊มพลังพอสมควรเลยนะครับซึ่งเบื้องต้นก็เป็นเอฟเฟกเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าถ้าพลังโจมตี 1,000 ขึ้นไปเนี่ยสามารถทิ้งการ์ดเพื่อทำลายการ์ดแล้วก็เพิ่มพลังได้ถ้าอย่างนั้นพอไหว แต่มันก็ต้องรอ turn พอสมควรเนาะแบบทำลายครั้งหนึ่งเพิ่ม1,000ก็ต้องใช้เวลา7 turn แต่ว่าถ้าไม่ต้องการรอก็ใช้การ์ดอื่น buff พลังให้ไอตัวนี้มันถึงหมื่นก็ได้ ตัวต่อไปนะครับผม Armed Dragon ที่เป็นเลเวลตัวสุดท้ายแล้วก็คือ Armed Dragon Level 10 White ครับ Armed Dragon Level 10 White เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวล10 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับเราได้เห็นกันในของยูกิโอภาค GX เนาะที่มันโจเมะมันเข้าไปอยู่ในลัทธิแสงสว่างแห่งการทำลาย ตกเป็นพวกเดียวกับไซโอแล้ว แล้วก็ไปต่อสู้กับอาซึกะหรือไงนี่แหละ แล้วมันก็ใช้การ์ดใบนี้นะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็คือว่ามันไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้ มันจะต้องถูกอัญเชิญด้วยการใช้เอฟเฟกของตัวมันเองเท่านั้นครับผม ซึ่งเอฟเฟกของตัวมันเองที่ว่าก็คือเราสามารถเอาการ์ดมอนสเตอร์ Armed Dragon ที่อยู่บน field หรืออยู่ในสุสานนะครับที่มีผลรวมเลเวลเป็น 10 เนี่ยออกจากเกมไป หลังจากนั้นเราสามารถอัญเชิญ Armed Dragon เลเวล 10 White ลงมาบน field จากบนมือได้เป็นกรณีพิเศษครับผม หลังจากนั้นก็ให้เราเอาการ์ด White Whale จากใน deck เนี่ยเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ 1 ใบครับ ส่วนเอฟเฟกต่อมานะครับผมก็คือการ์ดใบนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันหงายหน้าอยู่บน field เนี่ยคนที่ควบคุมมันจะไม่ได้รับความเสียหายจากเอฟเฟกของการ์ดนะครับและเอฟเฟกที่ 3 คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการโจมตี แล้วก็ในช่วงที่คำนวณ damage step เราสามารถที่จะเลือกการ์ดบน field 1ใบ แล้วก็ทำลายทิ้งได้ครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น Armed Dragon ที่มีความเป็นเลเวลก็คือต้องเอาเรื่องพวกเลเวลมาใช้ในการทำเอฟเฟกนู่นนี่นั่นกันนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูมอนสเตอร์พวกที่แบบเป็น Armed Dragon นะ แต่ว่าไม่ได้ใช้เอฟเฟกนะอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง เริ่มจากตัวแรกเลยก็เป็นมังกรเกราะ Armed Dragon ครับนี่เห็นไหมชื่อไม่มีเลเวลแล้วนะ มันเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุลมเผ่ามังกรเลเวล 4 พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 1,400 การ์ดใบนี้นะครับผมดูรูปร่างหน้าตาของมันแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกับ Armed Dragon สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเมื่อชื่อมันก็เป็น Armed Dragon ใช่ไหมแล้วก็เป็นมังกรธาตุลมเหมือนกันด้วย ก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกันนะครับเดี๋ยวลองดูเอฟเฟกกันเนาะเอฟเฟกของมันนะครับก็คือว่าเมื่อเราสามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งในการต่อสู้ได้ ให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์มังกรธาตุลมเลเวล 5 ลงไปเนี่ยอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้นะครับเขาใช้คำว่าเลเวล 5 ลงไปเนาะหรือจะเรียกว่า 5 หรือต่ำกว่าอย่างเงี้ยมันก็เท่ากับว่าเรียกพวก Armed Dragon ลงมาได้เช่นกันนะครับเพราะว่าไอ้พวกนั้นก็มีเลเวล 3 แล้วก็เลเวล 5 ด้วยใช่ไหมแต่ว่ามอนสเตอร์มังกรธาตุลมที่ถูกอัญเชิญมาด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับจะไม่สามารถโจมตีผู้เล่นโดยตรงได้ครับการ์ดใบต่อไปนะครับผม Metaphys Armed Dragon ครับ Metaphys Armed Dragon เป็นมอนสเตอร์ปกติธาตุแสง เผ่ามังกรมายา เลเวล 7 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับผม การ์ดใบนี้เนี่ย status เหมือนกับ Armed Dragon เลเวล 7 เลยนะครับ จริงๆ มันก็คล้ายกับไอตัวโฮรุสที่ผมพูดไว้ในคลิปนั้นด้วยว่ามันเป็นมอนสเตอร์ของซีรีส์ Metaphys นะครับ ซึ่งคำว่า Metaphys อันนี้ผมขออธิบายนิดนึงเนาะว่าผมอ่านตามภาษาญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมท่านหนึ่งมากเลยเขามีการแย้งมาว่ามันอ่านว่า Metaphys นะครับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ผมจะบอกว่าอะไรดี จะบอกว่าแล้วแต่ก็ได้นะครับว่าจะอ่านเป็นแบบไหนแต่ว่าผมยึดเป็นตามเสียงญี่ปุ่นไว้ก่อนนะครับ ก็ขออ่านว่า Metaphys กันละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าจะอ่านว่า Metaphys ก็ไม่ผิดนะผมว่ามันก็อ่านว่า Metaphys ได้เช่นกันครับผม ซึ่งมอนสเตอร์ตัวนี้เป็นมอนสเตอร์เหลืองนะครับ ก็จะไม่ได้มีเอฟเฟกอะไร มีแต่เทคที่เขียนอยู่บนการ์ดของมันว่ามันเป็นมังกรที่มีภาพงดงามดุจมายา แล้วก็เป็นมังกรที่สูงส่งแค่นั้นเลยครับ ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็น Pie Arm Dragon ครับ Pie Arm Dragon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุลมเผ่ามังกรเลเวล 7 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับ การ์ดใบนี้ก็เป็น Armed Dragon แน่ ๆ เลยนะครับผม เพราะว่าดูสีดูโทนมาแล้วเนี่ยคล้ายอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ status เหมือนกันด้วยนะครับผมเอฟเฟกของมันนะครับมี 2 อย่างครับ โดยแต่ละเอฟเฟกเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น เอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือ ถ้าเกิดว่าเราส่งการ์ดมอนสเตอร์เผ่ามังกรเลเวล7หรือเป็นธาตุลมนะครับยกเว้นการ์ดใบนี้นะ จากบนมือลงสุสานไป เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาได้แบบพิเศษครับ ส่วนเอฟเฟกที่ 2 ก็คือว่าเราสามารถส่งมอนสเตอร์ Armed Dragon 1ตัวลงสุสานไปจากบนมือหรือจากใน deck แต่มอนสเตอร์ที่ส่งไปนั้นจะต้องไม่ใช่ Pile Armed Dragon นะครับหลังจากที่เราส่งลงสุสานไปแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราได้ 1 ตัวมอนสเตอร์ที่ถูกเลือกนั้นนะครับผมจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 ต่อเลเวลของมอนสเตอร์ที่เราส่งลงสุสานไปเพื่อใช้เอฟเฟกต์นี้นะครับผมยกตัวอย่างให้เช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี 1,000 บน field เรา แล้วเราส่งการ์ด Armed Dragon เลเวล10นะครับผมลงสุสานไปใช่ไหม Armed Dragon เลเวล10 ก็คูณเข้าไปก็จะเป็นพลัง 3,000 พลัง 3,000 ก็จะไปบวกให้กับมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี 1,000 ตัวนั้น พลังโจมตีก็จะกลายเป็น 4,000 ในพริบตาเลย แต่ว่าใน turn ที่เราใช้เอฟเฟกต์นี้นะครับ turn นั้นเราจะสามารถใช้มอนสเตอร์โจมตีได้เพียงตัวเดียวครับ ตัวต่อไปนะครับผม Dark Armed Dragon ครับ Dark Armed Dragon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวล7พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับ พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 อย่างนี้ Armed Dragon แน่ ๆ เลย <laughs> นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นสายมืดแล้วนะ ตัวของ Dark Armed Dragon ไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้ เราจะต้องมีมอนสเตอร์ธาตุมืดอยู่ในสุสานของตัวเราเอง 3 ใบขึ้นไป ถึงจะสามารถอัญเชิญมันลงมาแบบพิเศษได้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกของตัว Dark Armed Dragon ก็คือเราสามารถ remove มอนสเตอร์ธาตุมืดจากสุสานของเรา 1 ใบ หลังจากนั้นให้เราเลือกการ์ดที่อยู่บน field 1ใบ แล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งได้ครับ ตัวต่อไปนะครับผมมังกรบุกทำลาย Dark Arm ครับผม Dark Arm เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวล7พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับ ไอตัวนี้ไม่มีคำว่า Dragon แต่มีคำว่ามังกร แล้วก็พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 อันนี้ได้ครับผมน่าจะเป็นมอนสเตอร์สายพันธุ์หนึ่งของ Armed Dragon เนาะตัวนี้นะครับผมสามารถอัญเชิญ Exceed มันลงมาได้ โดยการใช้มอนสเตอร์เลเวล7 2 ตัวขึ้นไปนะครับผมไม่ได้ว่าจำกัดว่าจะต้อง 2 ตัวแล้วนะ 2 ตัวขึ้นไปได้นะครับมันยังมีวิธีการอัญเชิญ Exceed อีกแบบหนึ่งด้วยครับนั่นก็คือในกรณีที่ในสุสานของเรานะครับมีมอนสเตอร์ธาตุมืด 5 ตัวเป็นต้นไป เราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรธาตุมืดเลเวล5ขึ้นไปบน field ของเรา แล้วก็อัญเชิญ Exceed ณตรงนั้นได้ด้วยเหมือนกันครับผมไม่ต้องใช้เลเวล7อย่างเดียวนะ ใช้เลเวล5ก็สามารถอัญเชิญไอ้ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็การที่มันมีวัตถุดิบ Exceed ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่ากลัวมากเลยนะครับเอฟเฟกของ Dark Arm ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันถอดวัตถุดิบ Exceed ไป 1 ใบ มันจะใช้เอฟเฟกเลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่าย 1 ใบ แล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งครับแต่เมื่อเราใช้เอฟเฟกเมื่อครู่นี้เสร็จนะครับเราจะต้องเอาการ์ดที่อยู่ในสุสานของเรา remove ออกจากเกมไปด้วย 1 ใบครับใน turn ที่เราใช้เอฟเฟกนี้นะครับผมการ์ดใบนี้จะไม่สามารถโจมตีได้จนจบ turn ครับก็ถือว่าไม่สุดนะสำหรับผมผมรู้สึกว่าเอฟเฟกที่มันสามารถที่จะใช้วัตถุดิบ Exceed ให้เป็นประโยชน์ได้ขนาดนี้นะครับผมทำลายการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเองกลับโจมตีไม่ได้ใน turn นั้นมันก็น่าเสียดายนิดนึงเนาะตัวต่อไปนะครับผมตัวเกือบสุดท้ายแล้วนะครับที่จริงจะเป็นตัวสุดท้ายก็ได้นะนั่นก็คือ Armed Dragon Catapult Cannon ครับ Armed Dragon Catapult Cannon นะครับเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล10 พลังโจมตี 3,500 ป้องกัน 3,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เกิดจากการรวมร่างของ V2C Dragon Catapult Cannon บวกกับ Armed Dragon Level 7 การ์ดใบนี้นะครับผมสามารถอัญเชิญได้ก็ต่อเมื่อในการ duel ครั้งนั้นนะครับมีการอัญเชิญมอนสเตอร์ที่เป็นวัตถุดิบของมันออกมาแล้วครับหมายความว่าถ้าเราเรียก V2C ออกมาบน field อะไรเงี้ยและ Armed Dragon Level 7 อยู่บนมือของเรา แล้วเรายังไม่เคยอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเลยอย่างเงี้ยเราจะยังไม่สามารถฟิวชั่นได้นะครับแต่ว่าถ้าเงื่อนไขครบแล้วมอนสเตอร์ทั้ง 2 ตัวนั้นถูกอัญเชิญลงมาในการ duel นี้แล้วปุ๊บเราสามารถ remove จาก field จากสุสานลงไปได้เลยครับผมไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่นซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มี 2 อันนะครับผมเอฟเฟกที่ 1 ก็คือว่าตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone ของเรา อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกการ์ดที่เป็นชื่อเดียวกับการ์ดที่ถูก remove ออกจากเกมไปครับเดี๋ยวผมกลับมาอธิบายตรงนี้นะ มาดูเอฟเฟกที่ 2 กันก่อนครับผมเอฟเฟกที่ 2 ของ Armed Dragon Catapult Cannon นะครับก็คือว่าใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถ remove การ์ดจากใน deck หรือจากใน extra deck ออกจากเกมไปได้ 1 ใบ หลังจากนั้นนะครับให้เราเอาการ์ดที่อยู่บน field และอยู่ในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งออกจากเกมไปให้หมดครับผม ซึ่งการทำแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขามีการ์ดที่ถูก remove ไปใช่ไหมแล้วเขายังเหลือการ์ดที่เป็นชื่อเดียวกับตัวที่ถูก remove ไปอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกนั้นได้แล้วครับผมด้วยเอฟเฟกแรกของตัว Armed Dragon Catapult Cannon นะครับเพราะว่ามันบอกไว้เลยว่าถ้ามีการ์ดออกจากเกมไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกที่เป็นการ์ดชื่อเดียวกันได้ครับผมยกตัวอย่างให้ว่าสมมตินะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งโดน remove Kuriboh ไปแล้วใช่ไหมอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกของ Kuriboh ที่บอกว่าทำให้ความเสียหายจากการต่อสู้กลายเป็นศูนย์ได้อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเป็นเอฟเฟกที่ผมว่าโหดมากนะเพราะว่าเอฟเฟกที่ 2 ของมันก็คือสามารถที่จะ remove การ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับในแต่ละ turn นะติดแค่ว่าเงื่อนไขการเรียกของมันก็จะมีความยากนิดนึงนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็น Monster Armed Dragon นะครับ15 ใบ เอ้าไหนบอกว่าตอนต้นคลิปมี 16 ใบไงนะครับ คือจริงๆอ่ะมันมี 15 ครับผม แต่ว่าที่บอกว่า 16 อ่ะเพราะว่าผมจะแถมการ์ดใบนี้ให้นะครับ การ์ดใบนี้มีชื่อว่า Heart Arm Dragon ครับผม Heart Arm Dragon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล 4 พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 800 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมมันไม่ใช่ Armed Dragon นะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยครับ คืออย่างไอตัวที่ผ่านมายังมีความเป็นธาตุลมพลังโจมตีใกล้เคียงกันอะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันแค่มีความคล้ายกันเฉยๆครับผมชื่อมันคล้ายกันมาก แต่ว่าเอาเป็นว่ามันไม่ใช่ Armed Dragon ซีรีส์เดียวกับไอตัวที่เล่ามาเมื่อกี้เลยแล้วกันนะ แต่ไหนๆชื่อแม่งจะเฉียดกันขนาดนี้แล้ว ขอพูดถึงเอฟเฟกของมันหน่อยนะครับเอฟเฟกของ Heart Arm Dragon ตัวนี้นะครับผมก็คือเราสามารถทิ้งมอนสเตอร์เลเวล8ขึ้นไปจากบนมือของเรา แล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาแบบพิเศษได้ แล้วก็อีกเอฟเฟกหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูก release เพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์เลเวล7ขึ้นไปนั้นมอนสเตอร์เลเวล7ขึ้นไปนั้นที่ถูกอัญเชิญมาก็จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพวก Armed Dragon ทั้งหลายเลยนะครับที่ผมเซอร์ไพรส์คือไอ Armed Dragon Thunder ครับผมคือ Armed Dragon Thunder เนี่ยมันน่าจะมีการเชื่อมโยงกับตัวไอมันโจเมะเนาะมันโจเมะที่ชอบบอกคนอื่นว่า Thunder Thunder นะครับผมก็เลยมี Armed Dragon Thunder ออกมาด้วยแต่ว่า Armed Dragon Thunder ก็ไม่ได้ออกมาในอนิเมะนะเท่าที่ผมจำได้มันไม่เคยเห็นนะครับผมแต่เอฟเฟกของมันก็น่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ดีๆนะ ท่านผู้ชมเคยมีประสบการณ์เล่น Armed Dragon มายังไงนะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมเสริมเข้ามาได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ